ก็คือเรากำลังหาโรงแรมกันนะคะ แล้วเราหาไม่เจอ เมื่อกี้ก็ไปถามพี่คนนึงมา เขาก็เลยแบบเห็นว่าเอ้ยน่าจะไปไม่ถูกเขาก็เลยเดินมาส่งเมื่อกี้
อืมน่ารักมาก
น่ารักมาก ถึงห้องแล้ว นี่นะคะห้องข้องเรา
โอ
อันนี้เรามาพักที่มาเก๊าแล้วนะคะ ชื่อห้องพัก Pensao Elegante Hotel อืมก็คืออันเนี้ยเราพักแค่หนึ่งคืนค่ะ ตกห้องละประมาณ สามพัน ห้องดีอยู่นะนี่ ดูสภาพสะอาด เขามีกิฟต์ให้เราด้วยค่ะ นี่เขาบอกว่าอย่าลืมเอาไปด้วยนะ
ว้าว
ว้าว จริงปะเนี่ย
อืม
ให้จริงใช่ปะเนี่ย
จริงสิจ๊ะอุ้ยน่ารักมาก
น่ารัก
อืม ก็คือเป็นกระเบื้องเลยแบบอย่างดีนะ
ดีนะ เออ ดีดี แล้วก็แบบ มีก็ไดร์เป่าผมกาน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลย ห้องดี
อืม
ใครที่แบบว่าหาที่พักที่มาเก๊าค่ะ ที่นี่ก็ดีนะ แล้วราคาก็โอเคเลย อืม ตกคนละแบบพันนิดๆโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปพักแป๊บนึง แล้วก็ค่อยไปหาอะไรกินกันต่อค่ะ
ชอบของกบเข้าไปหมดเลย
อืม
มา
ก็เราแบบหิวมากใช่ปะก็เลยเดินมาใกล้ๆที่พักเราแบบเดินมานิดเดียวอะเจอร้านนี้ปิดเที่ยงคืนเออเราก็แบบโอ๊ยอาหารน่ากินมาก รวมถึงมีอาหารไทยด้วย
อืม
อืม อันนี้สั่งมาข้าวผัด นึกว่าเป็นจานเดียว <laughs> กินคนเดียว ให้ถ้วยมากินสี่คน
จานใหญ่มาก
<laughs> ชิมก่อน
แล้วคือสั่งข้าวไปสี่จานเนี่ย
อืม
<laughs> คิดหนักละตอนนี้
อร่อยอ่ะ อร่อยรสชาติดีเนาะ เนื้อข้าวผัดอะไรข้าวผัดเนื้อปะ
เข้าแบบเข้าแบบเป็นเม็ดเลยอะ
อืม
ผัดแบบผัดดีมากอ่ะเป็นเม็ดๆอ่ะ
ข้าวแบบสวยอ่ะอืม
อืม
แล้วไข่ก็แบบดี
แล้วก็แบบหอมๆอืม
อืมแล้วมันโคตรดี
เออมันไม่เละแล้วมันก็แบบ
ไอ้บอกมากินเลยอะ
บอกไม่ถูก ใคร
อร่อย
อร่อยดี <laughs> ไม่คาวด้วยเนื้อไม่คาว กินได้คนไม่กินเนื้อกินได้
<laughs>
เนื้อไม่กินเนื้อ <laughs> แต่ว่าอันนี้อร่อยดี <laughs> มาแล้วมาแล้วมา
กะเพราโน
โอ้
เป้
โอเค
โอเค ว้าว
บอกว่าอะไรนะ อันนี้
อันนี้
คุยชิมหน่อย
อืม
กะเพราอ่ะ
อ่ะรีบชิมเขาจะกินแล้ว
เฮ้ยกะเพราน่ากินอยู่นะ
เออว่าเขาไม่กินส้มกัน ไม่คุ้นเลยคราวนี้
กะเพราเค็มมาก
อืม
กะเพราถั่วฝักยาวเหรอ
แต่ว่าเหมือนเขาใส่ไปโหระพาเขาไม่ได้ใส่กะเพราอะใช่ปะ
อืม เขาไม่ได้ใส่พริกเขาใส่หม่าล่า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อืมใช่ปะ มันคือผงหม่าล่าปะ
เหมือนใส่ใบโหระพาปะ
อืม
อืมใช่แต่เขาเหมือนใส่ผงหม่าล่าปะพริกอะ
เออ
อืม
เออ
กลิ่นมันเป็นหม่าล่า
แบบ
แต่ว่าก็กินได้นะ
เหมือนมี
อืม
แต่พรุ่งนี้น่าจะตัวบวมอ่ะ
อืมเต็ม
เหมือนแบบมีติดไปนวมอ่ะ
ต้องกินข้าวเยอะๆนี่ข้าวผัด <laughs> กินข้าวผัด
เออกินของผัดนี่อร่อยเลย
กินกับอะไรก็อร่อยแต่เขาให้เยอะนะ
อืม
เฮ้ยนี่ของเขา
เยอะมาก
ไงแก โอ้โห
โอ้
โอ้โห
แกง
冇啊。
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่จริง
อันนี้
โอ้
แต่มอโต๊ะนะ
อันนี้ แกงกะหรี่
เออ thank you
หมอโต
เฮ้ยระวังระวังมันมีผมลงมา
เอาทำไมได้ส้มด้วยอ่ะแล้วส้มอยู่คนเดียว
โอ้ย พิเศษ จะได้สองจานคนหนึ่งได้จานเดียว
<laughs>
ใส่แต่ไข่
ออกมาได้ป่าวะ
เฮ้ยเท่ากับจานหนึ่งนี่ถูกเลยนะเนี่ย
เออ
แบบว่าให้เยอะอะ
เออ เยอะจริงอันนี้คือกินสองคนได้เลยอ่ะ
อืม
ก็กินได้แต่ก็แปลกๆดี
กินกับเขา
อืม
อืมแต่ว่าโอเคนะ แต่ว่าอร่อยดีรสชาติไม่ต่างจากไทยมากเท่าไหร่
แต่ว่าทำอร่อย
ชิมได้ไหม
เป็นไง
จืด
เหรอ
อืม เอากะเพรามาใส่พอดีเลย
จืดชิบหาย จืดโคตร
อืม
อืม
ขอชิมอ่ะ
ๆจืดชิบหาย
ใช่ปะ
เข้าใจคำว่าจืดก็คือ ไก่พวกนี้เลย
มันจืดจริง
น้ำปลาไหม
อันนี้อันนี้ไม่ค่อยอร่อย
ลองลองดมดมก่อน
ครับ
มันเป็นพริกพริกอะแต่มันจะเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อ่ะ
เอ้ยแต่มัน
พริกเผา
เฮ้ย กินละ
โอเค
ขาย